จังหวัดกาญจนบุรีประชุมคณะกรรมการจัดทำน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จังหวัดกาญจนบุรีครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสี่ นาฬิกา ณ ห้องประชุมแควใหญ่ชั้น ห้า ศาลากลางจังหวัดกาญจนบุรี ร้อยโททศพล ชัยโกมินทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการจัดทำน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จังหวัดกาญจนบุรี ครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนางสาวรังสิมา ลัทธนันท์ ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดกาญจนบุรี นายรณภพ เวียงสิมมา ว่าที่ร้อยตรีศุภมงคลบูชาถ่ายเทศ นายอธิสรรค์อินตรา นายวุฒิพงศ์สุภควนิช รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี พร้อมด้วย หัวหน้าส่วนราชการในอำเภอทุกอำเภอในจังหวัดกาญจนบุรีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่เกี่ยวข้อง และภาคเอกชนในจังหวัดกาญจนบุรีเข้าร่วมการประชุม สำหรับการประชุมในครั้งนี้เป็นการประชุมเพื่อติดตามความคืบหน้า การจัดเตรียมพิธีการของคณะกรรมการแต่ละฝ่าย ก่อนเริ่มพิธีพลีกรรมตักน้ำจากแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ของฝ่ายจัดพิธีการและสถานที่ พิธีพลีกรรมตักน้ำจากแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ณบริเวณต้นแม่น้ำสามประสบ อำเภอสังขละบุรี ฝ่ายจัดพิธีการและสถานที่ พิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์และพิธีเวียนเทียนสมโภชน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ ณ พระอุโบสถวัดชัยชุมพลชนะสงคราม พระอารามหลวง อำเภอเมืองกาญจนบุรี รวมถึงฝ่ายรักษาความปลอดภัยและการจราจร ฝ่ายรักษาพยาบาลและเวชภัณฑ์ ฝ่ายประชาสัมพันธ์และจัดทำหนังสือที่ระลึก และฝ่ายการจัดเตรียมด้านการติดตั้งระบบไฟฟ้า ระบบโทรศัพท์ และระบบสื่อสาร ทั้งนี้ร้อยโททศพลชัยโกมินทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี ทิ้งท้ายการประชุมว่าขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเตรียมความพร้อม ทำพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดกาญจนบุรี ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย สมพระเกียรติ โดยดูแลการบูรณะแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ พร้อมทั้งให้ปรับปรุงพัฒนาภูมิทัศน์ โดยรอบบริเวณแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ ให้มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย และสวยงาม พร้อมที่จะประกอบพิธี